สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาหวานจะมาแนะนำวิธีการทำลาเต้เย็น ซึ่งกาแฟที่เราจะใช้จะเป็นกาแฟสำเร็จรูปของเนสกาแฟนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ชาหวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาหวานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ กาแฟที่ชาหวานจะใช้เป็นของเนสกาแฟนะคะ ชาหวานจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปแล้วเราจะคนกาแฟให้ละลายก่อนนะคะ ในส่วนของลาเต้เย็นเราจะไม่ใช้คอฟฟี่เมทแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เตรียมในส่วนของกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำแข็งกันเลยนะคะ เราจะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว สิบหก ออนซ์กันเลยค่ะ แล้วจะนำกาแฟที่เราผสมไว้นะคะ เทลงแก้วได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกาแฟที่มีความเข้มมาก ซึ่งลาเต้จะเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานมัน มีความขมจากกาแฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูลาเต้เย็น ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชาหวานด้วยนะคะ หรือใครอยากให้ชาหวานมาแบ่งปันสูตรอะไร สามารถมาคอมเมนต์บอกชาหวานได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ